สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาดอกพี่น้องมื้อนี้มาสอนฮวก มากับพี่สาวพูนพี่สาวสอนอยู่ทางพู้น สิมันบ่มันก็มาลุ้นกันพี่น้อง พอได้เก็บอยู่พี่น้อง นั่น น้องก็สอนขึ้นมาแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บฮวก
อืม พูดได้เล่นอยู่
มีทั้งฮวกกบมีทั้งฮวกเขียดเหลืองพี่น้อง
อืม
ได้กินบ่เลย คือบีบละมื่นหน้ามื่นหลังแต่บีบขี้ฮวก
อืม ปลดใส่สวิง
ยุ่งก็พอยุ่ง
อืม
น้อยยุ่งหลายเนาะ
อืม ทางนั้นก็สิถึกบ่
ถือว่าซื้อทางนะ
อืม เป็นบ่
ลองเบิ่งเบิ่ง ถือกี่บ่
คือคือเอากันของ
หือ อุ้ย
อืม
อุ้ย
ดอกจันไปหาอีเปาเดียว
หืม
เฮ้ย
มาพี่น้องมาบีบขี้ฮวกพี่น้องเอ้ยพ่อได้บีบอยู่
อืม
เมื่อวานไปหาเห็ดเพาะ ไปหาเห็ด นาแลนี่ละพี่น้องหักบ่ได้ หาเห็ดละโงก บ่ได้เห็ดได้เห็ดเพาะ มื้อนี้มาสอนฮวก
เอาขนมมากินเนี่ย
เพิ่งกินขนมเพิ่งสอนฮวกบ่
โอ้ยมันบ่มันบ่มีแนวกิน
เอาจังซั่น อ้าว
แต่ของก็อมไปเดี๋ยว
กินขนมน้ำสอนฮวกไปนำบ่พี่น้อง วางหันละ วางหันละ ฮวกกบบ่โตใหญ่อยู่เด้นี่
อืม
สอนขึ้นมาแล้วพี่น้อง
หยังก็หลาย
เบิดแล้วพี่น้องไปสอนอีกก่อน บ่ใส่ขึ้นมาเศร้าผู้ผู้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บฮวกนำกัน ผู้ละมกได้ผู้ละมกละมกก็เมื่อบ้านนั่นละพี่น้อง เศร้าพี่น้องเศร้า เมื่อย มาสอนฮวกนำกันสองคนกับพี่สาวพี่น้อง
มากับน้ำบ่ฮ้ออิหยังก็บ่ฮ้อ
<laughs> มากับพากันมาซื่อๆ
โอ้ยว่า ว่าสิมาข้าวเดียว มันบ่เป็นข้าวเดียวเดียวบัด
แม่มีอยู่ใดน่ะ กินอยู่บ่สิเอามาให้กิน
หึ โอ้กินตัวเว้ย
เฮ้ น้ำก็บ่หลายได้หรอก
โอ้บ่หลายก็กิน
แต่ว่าก็พอได้กินดูนั่น
มา ก็ยังโซ่โซ่
<laughs> ไข่วัด
ไขวัดพี่น้องเอ้ย
เสียงกืบ บ่แม่นเสียงตดเด้อพี่น้องเสียงกืบ <laughs>
ต้มก็แห้งนี่
คันสิเอาเมื่อไปบีบอยู่บ้าน กับแมงวันหลายแห่งพี่น้อง
อืม
แค่นั้นบีบไปแต่ปลาพี่ละ แต่ทงพี่ละ นี่ก็มีทั้งหอกกบ
อืม
หอก เขียเหลือง
โอเคเรื่องก็ตัวใหญ่ดีเนาะ
แม่น
บ่ได้ไปส่องเบิ่งอ่างอันนั้นบ่ อ่างมันอันแคมอันบ่เคยพังแหม
สอง บ่ได้ไปไดหมู่บ้านก็บ่ได้ไป
บ่ว่า บ่
ก็ยังว่าควายงัวเขาเลี้ยงอยู่หัน
เขาเฮ็ดเถียงอยู่หันเลยบ่
แม่น
โอ้
เขาเอาควายเอางัวขึ้นไปเลี้ยงทั้งภู ทั้งพระลานใหญ่ ควายก็มีงัวก็มีเด้
บ่ เขา เฮาว่าสิเอาควายงัวของงัวล้อมบ่
<laughs> แม่น ก็มื้อนั้นไปก็ว่าอยู่เด้
บ่
มาติละมาเอาพุ่นว่ามาเลี้ยงกันพุ่นว่า
ขอแหน่ตัวหนึ่งเห็นบ่
โอ้ยควายหลายงัวหลายแฮง
<laughs> ข้อยของัวเจ้าแหน่ตัวหนึ่งเอาติล่ะสิ อยากได้ตัวใดเรายังว่านี่
อืม เบิดแล้วพี่น้องบีบ ไปสอนใหม่อีกก่อนพี่น้อง ถือกี่บ่
นี่ซองกลางจะค่อยถือช่างบ่ถือ
อ่ะสั่งได้ถือกระสันทั้งนั้นละ โอ้ยสอนขึ้นมาแต่ละเทื่อเศร้าโพโพพี่น้อง
เฮ้ย เมื่อย โอ้ยหมดอันพอ
แต่ละมือไปหาแต่ละอย่างก็บ่คือกันปานใดดอกพี่น้อง ไปหาเห็ดก็บ่ได้มันบ่มีเห็ด คูปีก็บ่อึดเห็ดดอกพี่น้อง ปีนี้จังไดจังอึดเห็ดออกว่าแท้ ฝนก็คือดีอยู่
เมื่อย
เมื่อยบ่
สอนข้างหลังไข่แน่ โอ้ยมันสิวิ่งโอ้มีผามาลง
แม่น ไปสอนอีกก่อนพี่น้อง สอนขึ้นมาแล้วพี่น้อง ถึงในอยู่เลยค่ะ พ่อได้เก็บอยู่ หกกบ โอ้ดูบ่ได้ดอกพี่น้องเมื่อย <laughs> สอนขึ้นมาแล้วเมื่อย
เฒ่าแล้วเด้ หกสิบกว่าแล้ว เมื่อได้ก็ก็แห่
แห่หยังต้นเทียน
แห่ องต้นเทียน
ต้นเงินต้นเทียนแม่นล่ะ
อืม ที่ยี่สิบบ่
จักเด้เขาว่าห่อข้าวต้มมื้ออื่นแหน่ แมงละง่ำก็ได้พี่น้อง แมงละง่ำตัวเขียวๆ อีกมือสองมือ สองมือก็ เข้าพรรษาแล้วพี่น้อง
เขาก็จ้าชีดเนาะ
เข้าพรรษาก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเฮ็ดมันบ่ออก
จำศีลอยู่
<laughs>
นี่เอ็ดส่วนอยู่ บ่หันจำเขาดอกเว้ยเฮา ไปวัดเอาซื่อๆเอา
ไปวัดก็ได้บุญแล้วล่ะ
แห้งเป็นเหี่ยวดุ หน่อยเขาของน้ำสิส่วนแต่หมู่ไปเขาเขาจะหายเอาได้
โอ้ บีบขี้บ่ทันแล้วอยู่ขี้ออกถูกหลายติเนาะ
ใครแน่อยู่
แบบบีบขี้ยากบ่บีบขี้ง่ายคือ <laughs> หวกตรงหวกตรงแพ โอ้หวกก็ถือแพตรงก็เป็นเอา
หวกตรงมันอันนั้นเลยมันขี่มันอันนั้นพอแห้งเลยเว้ย
แม่นอยู่มันนำทาง
อืมน้ำมันถังมัน หมดเด้โขกเดียว โอ้ยใส่เกือบน้ำก่อนว่าอย่าน้ำไว้
ทางนั้นเนาะ
มันถืออยู่บ่เราไปทาง
ถืออยู่มันหัดเลิก
หัวข้างดำบ่ตอง
หัวค้างแดงๆนะ อยากบ่เอามันดอกเอาแต่หัวตัวใหญ่ๆนี่แหละ ตัวน้อยๆก็สิปล่อยกลับลงไปที่ นี่เห็นว่าหมองผุนมันถือ ส่วนหมองเก่าๆถือบ่ถือ บีบแต่ตัวใหญ่มันพี่น้อง ตัวน้อยๆมันก็ปล่อยกลับคืน ตัวน้อยๆก็ปล่อยกลับคืนแล้วพี่น้องปล่อยลงน้ำ โอ้ยพี่สาวสอนทั้งคุณพี่น้อง เลิกบ่
เป็นเทียนอยู่
แค่แม่นมีผามาลองมาสอนเอาของเนาะ
มันบ่คือลงหนองแล้ว
อันก็สวิงเนาะ
อืม สวิงก็สวิงน้อยเลย สวิงใหญ่ๆนั่นก็
น่ะถืออยู่พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
อืม พอได้เก็บอยู่ดอก โอ้ย มีแน่อยู่น่ะ หัวกุบหัวอันนั้น
หัวกบหัวแขเหลือง
อืมทางนั้นเด้ถือหัวกุบพอ ไปทางนั้น
สอนขึ้นมาแล้วพี่น้อง สอนขึ้นมาบ่ได้ให้ให้เบิ่งบาดสอน
เบิ่งแต่ว่าเก็บ
ใช่เบิ่งแต่บาดเก็บ พอสิได้ถ่ายให้เบิ่งแต่บาดเก็บมันตั้งกล้องยากพี่น้อง
เขียนด้นหลายจนขี้แตกเลยจน
สอนก็ยังสอนอยู่หนองเก่าอยู่ดอกพี่น้องบ่ทันย้ายไปหนองใหม่ดอก ออกจากหนองนี่ก็ยังแม่นเมื่อเฮือนอยู่ดอกพี่น้อง
อืม
ไปหนองใดมันบ่มีหนองไป
หมดหมดหมดคุบคอละบาด หมดหาย เอาก็เขาไปอยู่บ่
มดดำๆนั่นพอ
อืมหมด พันหน้าท้อง
เสียงหยังปลาบ่อนบ่
มันปลาแล้วมันเขียด
น้อย
อืม
มันมีแต่หวกมันต้องมีเขียด ปลาสิบ่มีดอกกะซันมันก็กินหวกเบิด
อืม หวกมันคือเป็นอันมีไข่เนาะ
อืม
หวกมีไข่ดิ
โอ้ยคือวางซั่น
หมกกบนั่นนะ ในท้องมันบีบออกมามันเป็นไข่ก็มี
แม่นอยู่บ่
อืม แม่นจั่งใด
บ่ได้สังเกตนี่
เบิ่งหลายเทื่อแล้ว
หวกกระซอนกระถือพอได้เก็บอยู่พี่น้อง
ดียาก มือลอยหลายอยู่ เห็นหัวกบยากเนาะ
แม่น หวกกบมันบีบหยาบกว่าหวกตัวนี้
มันแข็ง โอ้หมดนี่กินข้างดีเด่น มันครบแล้วมันก็ยังคันคือเก่า เป็นเสียงก็ดี
บ่พบบ่
อืม
ครึ้มอยู่เบิดมื้อบ่มีแดดเลยพี่น้องมื้อนี้ แดดบ่มีแต่ว่าไคอยู่ฝนบ่ตก
อืม หากรีดยางหนาเดียวคือสิพอได้กรีด
แม่นอยู่บ่
อืม
ฝน จันแต่ฝนมา
อืม โอ้เสียดายเว้ย
สิได้หยังสิได้ฮวกน้อย
อืม มันก็บ่ได้ยากเดะล่ะ
ป๊าดดำปืดเลยเนาะ
เอาบีบมาก่อน อุ้ยสวยเขา
ป๊า ด พี่น้องเบิ่งฮวก ตัวนี้ฮวกฮวกเขียดหยังนี่ฮวกเขียดเจรนา
หัวเขียดก็ค่ำตัวนี้
ฮวกเขียดคะค่ำบ่นี่
อืม
ป๊าดพี่น้องฮวก
หัวทางดัง
จั่งใดสิทนบีบ
เสียดายเว้ย คันเอาลงหัวดินนี่ว่ามันก็ค่อยได้หัวใหญ่
แม่น
อืม โอ้ โห
แน่อย่าลงไปลึกปานนั้น
ได้แพ้มาก็มีไผลงดอก
<laughs> ลงไปลึกปานนั้น
<laughs> เนาะ อืม เบิ่งหัวเบิ่งหัว หัวหัว มันก็พอได้เก็บอยู่
ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง
ก็ว่าทางนั้นมันขึ้นก่อนจะค่อยไป สอนมาพี่ เออยังสิน่าบีบง่ายเนาะ
แม่น ตัวใหญ่ๆมันก็บีบง่ายตัว
ยอดเลย บ่อยาก
มีอยู่บ่ ป๊าด ได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง ฮวกหางดำ ส่อนฮวกใหญ่แล้วก็มาลองฮวกน้อยพี่น้อง ฮวกหางดำ
แตกเลยหุ่นลงไปลึกๆ เลิกๆมีแล้ว ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอาเอาก่อนที่ได้ไหม ไงก็มีเว้ย
มาบีบเทีย
เดี๋ยว มันต้องขี่จะล่อน
ขี่จะ ขี่จะหลอดสอนบ่
อืม
เอายังสั่นบ่
ตัว
สิมีแห้งไปอยู่บ่ล่ะ
ซักมันก็เถาไปน่ะ โอ้ยตามส่วน
มันตัวหน่อยก็ปล่อยลงน้ำขึ้นซะ หัวก็ ประมาณนี้ละพี่น้องได้หลายเติบพุ่น ได้เป็นหมอพุ่นละพี่น้อง จะสิกลับบ้านแล้วละบาดนี้จบคลิปส่ำนี้ละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย